มาพี่น้องกินนำกันครับพี่น้องครับ ตำซัวตีนไก่ครับพี่น้องเฮ้ยเนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เปียครับบักแข้ง นี่ครับหน่อไม้ฝรั่ง เป็นฝรั่งนำครับเป็นลาวพร้อมเป็นฝรั่งพร้อม นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ผัก กะเสด ผักกระถิน นี่ปอกไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ ปอกไว้เบิดเรียบร้อยแล้ว ปอกไว้ไอ้ที่ปอกไว้เฮาสิโห้ยใส่เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ โห้ยเด้อครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ยครับ มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันครับพี่น้อง นี่ โอ้ยเด้อผักกระถินครับผักกะเสดบ้านเฮาล่ะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยพ่อได้กินฟักนี่อีกเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ มาครับมาตุ่มมาโฮมมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อโดนๆได้ออกคลิปเทื่อนึงครับพี่น้อง ก็ย้อนไอ้โรคอีหยังดอก บักไอ้ นี่บ่ให้เว้านะ โรคที่บ่พึงปรารถนานี่ครับพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปจักเทื่อ นี่แหละครับตั้งแต่นั้นมาเฮาได้เฮ็ดคลิปอีก เพิ่มอีกคลิปนี่แหละครับพี่น้อง ตั้งแต่มีโรคนี้มานะครับ จังได๋ก็เบิ่งกันแย่งกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้นำเด้อครับพี่น้องเด้อ สู้กันไปครับพี่น้องครับ ให้ปลอดภัยสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ ผู้ที่ติดตามแล้วทั้งบ้านติดตามครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิมากิน ตำซัว ตำซัวหยังวะตำซัวโอ้นี่ครับพี่น้อง ตำซัวตีนไก่ครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้อง ตำซัวตีนไก่ครับพี่น้องครับแต่ว่าตำเรียบร้อยแล้วครับตอนตำก็ บ่ทันเห็นดอก เอาเบิ่งตอนกินเลยครับพี่น้องครับเด้อ จังไดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด อิหยังวะไอ้ซับตะไคร้ กดติดตามกดซับตะไคร้ กดกระดิ่ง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 แล้วก็กดหยังวะกดถึกใจอย่าลืมกดถึกใจเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วคลิปบางเทื่อก็ หลงๆลืมๆนะครับพี่น้อง มาเอ้ากินนำกันครับพี่น้องนี่ ตำซัวครับพี่น้องครับนี่ ตำซัวตีนไก่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่นะ โห้ยเลยผักกระถินครับเอ้ยไอ้บักกะเสดบ้านเฮานะครับ โห้ยเลยบักกะเสดบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับพี่น้อง ตำซัวตำซัวครับ เดี๋ยวสิมี สายบัว สายบัวนำพี่น้องนี่สายบัวครับแต่ว่าหักมาเลยครับพี่น้องสายบัวนี่ นี่ครับนี่นะ โอ้อยากให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเด้ครับพี่น้องเด้อ ว่ามันเป็นตาแซ่บขนาดใดครับนี่เอาเบิ่งใกล้ๆครับนี่ครับ พี่น้องนี่ครับ นี่ นี่ครับพี่น้องครับ ตำซัวตีนไก่ครับพี่น้องครับนี่ครับ โอ้ยเนาะ อ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ย นี่ครับ กินนำกันครับพี่น้องครับ เนาะพี่น้องก็สิบ่เห็นดอกนี่ผักกะเสดกับบังเนาะ เอามาทางพี่ หน่อยนึงให้มาห้องดากทางพี่เนี่ย นี่ครับพี่น้องครับ มาลุยพี่น้องบานนี่ นี่ครับ ซัดด้วยสายบัวครับโอ้ยผักกะเสดก็ได้ นี่ครับพี่น้องลุยเลยครับ เยี่ยมครับสุดยอดครับพี่น้อง ตำเอง กินเองครับพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่ง กับแกล้ม เข้ากันเป็นยัง แซ่บครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับฟักบัว เนี่ย สายบัวสายบัวพี่น้อง สายบัวครับ เนี่ย ตำซัวซัดกันเข้าไปครับพี่น้องครับ เข้ากันเป็นยังพี่น้องเอ้ย เฮ้ยพี่น้อง บักแข้งบักแข้งบักแข้ง คนไทยเอิ้นมะเขือพวง บ้านเฮาเอิ้นบักแข้งพี่น้อง บักแข้ง สักกับ สายบัว ขนมจีน หน่อไม้ฝรั่ง นะพี่น้อง ผักกะเสดกระถิน เผ็ด สุดยอดพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ นะครับ เหลือแต่ดูก ตำซัวตีนไก่ แกมด้วยหมักแข้ง ตามด้วยตีนไก่ อมรูดอมรูดพี่น้อง ตีนไก่กับเปื่อยเปื่อย สุดยอดพี่น้องครับ แซ่บ สุดยอด เอาไป มันแซ่บมันนัวพี่น้องเอ้ย กินแซ่บนอนหลับพี่น้อง สบาย รักษาสุขภาพกันดีๆเด้อพี่น้องเด้อ มาแข่งหน่อย สุดยอด แซ่บ สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บอีหลีครับ แซ่บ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 พี่น้อง แซ่บครับ ผักกะเสดครับพี่น้องผักกระถิน เขาต้องลูดครับพี่น้องลูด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 นี่ครับ โอ้ยตอนเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องนะ กินกันตามบุกฮุงเลยพี่น้องเอ้ยลูดปืดลูดปืดได้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ผักกระถินบ้านเฮา สุดยอดเลยพี่น้อง ครับ นี่พี่น้องนี่นะครับได้ยินเสียงบ่ครับนั่นแหละครับของแสบเลยครับ นี่ครับ ผมจะกินในเบิ้งครับพี่น้อง ก็เป็นเรื่องหน่อยเขากินเหี่ย สุดยอดเลยพี่น้อง เสียงมันนี่ม่วนหูเป็นอะไร นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่กินบ้านเฮามันต้องกินนี่สิครับ ตีนไก่เบิดแล้ว เหลือแต่ นี่แหละครับ ตีนไก่เบิดแล้ว นี่พี่น้อง เยี่ยมจริงๆ คลิปนี้ก็สิฝากไว้พอส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้ายังว่ากันใหม่ครับพี่น้องครับจังใดก็ฝากดูแลสุขภาพเจ้าของด้วยนะพี่น้องนะ เพราะว่าโรคภัยมันหลาย จักโรคหาอิหยังดอกเบิ่งกันแยงกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ จักมันสิ มาฮอดเฮามื้อใดก็ยังบ่ฮู้จักอยู่ ไอ้โรคโตนี่ จังใดก็ดูแลเจ้าของ ไปไสมาไสก็พกแอลกอฮอล์ครับพี่น้องครับทามือพ่นมือ เด้อครับเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับก็กินส่ำนี้แหละครับ กินแซ่บกินนัวไป เฮ็ดเองตำเองกินเองนี่แหละครับพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมเด้อขั้นต้นมานั่นล่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ที่สิ่งสำคัญที่สุดก็พี่น้องก็ต้อง รักษาดูแลสุขภาพเจ้าของให้มันดีครับพี่น้องครับ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ เพราะว่ามันสิเหมาเป็นโรคเดียวเบิดเลย อย่ามีขี้มูกเด้อพี่น้อง มันสิเหมารวมว่าเป็นโรคเดียวเลย จั่งใดก็ ห่างเว้นระยะห่างเมตรหนึ่งเวลาไปกินสังสรรค์กันก็ ได้สิไปหลายคนหลาย เด้อพี่น้องเด้อ สิเป็กสิโกงอิหยังก็เบิ่งเอา พิจารณาเอาเองก็แล้วกัน อันใดมันปลอดภัยกับเจ้าของก็ เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องถ้ามันบ่ปลอดภัยก็อย่าสิไป เฮ็ดมันอันใดมันปลอดภัยจั่งเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ว่างๆก็นั่งเบิ่งคลิปผมไป กินง่ายๆสไตล์จ๊อด อันใดดีบ่ดีก็ติชมกันมาอันนี้ก็ เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง โอเคครับรักษาสุขภาพ เยี่ยมครับพี่น้อง สุดยอด เยี่ยมครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ